สวัสดีพี่น้องปองปายรอบดึกจ้ะอีนางสิเขานอนและล่ะแต่ พาพี่น้องมาปั่นผลไม้กินก่อน ขี้ข้านหย่ำพี่น้องหย่ำคันว่ากินผลไม้ก็กินอยู่ซุมื้อนั่นล่ะแต่ว่ากินมื้อละนิดละหน่อยเพราะว่าขี้ข้านหย่ำ เนาะค่ะอยากกินหลายๆก็ปั่นเอาเลยพี่น้องนี่เห็นบ่ใส่เครื่องปั่นปั่นใส่น้ำเปล่า บ่ต้องใส่หยังใส่แค่ผลไม้ล้างทำความสะอาดหั่นหั่นเป็นชิ้นแล้วก็ใส่น้ำเปล่าแค่นั้นจ้ะคันว่าจะ คันว่าย้านอ่าเลี่ยนย้านขิวย้านอิหยังก็ ใส่เกลือจักหน่อยหนึ่งก็บีบบักนาวไปหน่อยหนึ่งพี่น้องนี่เห็นบ่ แนวขี้คร้านหยำ <laughs> แต่ว่ากินก่อนนอนนี่ตื่นมานี่ขี้ดีดีเด้พี่น้องขี้นี่พรวดพรวดพรวดออกเลยล่ะขอโทษขออภัยที่เว้าบ่ม่วนจ้ะ ความจริง <laughs> ขี้ดีมากๆเลยค่ะเหมือนเฮากินไฟเบอร์นะพี่น้องนี่ไฟเบอร์ก็เฮ็ดมาจากผักผลไม้นั่นล่ะ นี่จ้ะ อันนี้นางก็จะมีบลูเบอร์รี่ค่ะบลูเบอร์รี่มีมะเขือเทศ หน่วยสามหน่วยมีบักม่วงแล้วก็ อีหยังวะเนี่ยลืมซื้ออีกแล้วพี่น้อง แอปเปิลโอ๊ยแค่นี้ก็พอละ แอปเปิลจ้ะ นี่แนวขี้ข้านยำพี่น้องก็ปั่นกิน นี่จ้ะใส่เครื่องปั่นไปเลยพี่น้อง นี่น่าสิใส่เกลือไปน้อยนึง Er du sulten?
Nei, men jeg vil ha iskrem. Jeg har en, den iskremen min den her.
แน่
Hæ?
แน่แน่ แน่
Her?
Ja.
Hvilken? Den?
Det, ja.
Ja, men det er ikke din, det. Har ikke jeg en òg?
Nei, vi har bare det. Du ikke s- Du vil ikke? Hvorfor?
Liker det ikke. Jeg tenkte jeg skulle ha litt grann i drinken din. <laughs> Kjærlig.
นี่จ้ะ ใส่น้ำบ่ต้องหลายพี่น้อง ใส่น้ำหลายมันจิจางเนาะค่ะ เห็นปะ นี่น้ำผลไม้กินก่อนนอนจ้ะพี่น้องค่ะอีนางก็บ่ได้กินซุมื้อดอกค่ะมื้อไหนนึกนึกอยากหรือว่าถ่ายบ่ดีก็จะกินเนาะค่ะเนาะ อืม พอแล้วอันนี้บ่ได้บีบบักนาวใส่แต่เกลือไปหน่อยนึงแซ่บเลย อร่อยเนาะ อืม ปั้นแล้วเป็นหยังจะต้องยำอีกบางทีมันก็จะมีแบบ กากมันนะพี่น้องเห็นปะ มีประโยชน์เด้พี่น้องคะกินก่อนนอนตื่นมานี่ขี้โล่งมากเลย อืม อืม มาพ้อกันตอนเช้าพี่น้อง ย่างตื่นมาก็ สิไปเฮ็ดงานจ้ะเตรียมของเตรียมหยังไว้แล้วล่ะเดี๋ยวตอนห้าโมงพ่อใหญ่จะขับรถออกจากบ้านห้าโมงแลงไปหาพี่นางอยู่ร้านอยู่ร้านขายของหกโมงอีนางเลิกงานหกโมงเนาะค่ะ มาต้มใส่น้ำหน่อยเดี๋ยวน้ำขึ้นมาหลายแล้วล่ะ มื้อนี้กินเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสจ้ะใส่ไข่สองใบค่ะ ตอนเช้าบ่มีข้าวอะ <laughs> ตื่นมามื้อนี้รู้สึกหิวพี่น้อง แต่ว่าบ่มีข้าว บ่เตรียมหยังให้แล้วก่อนย่างไปย่างมาเดี๋ยวก็ถูกโจมอีก <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยโอ้ยตอนเช้ากินกินพริกเลย นึกอยากจ้ะ มื้อนี้ได้อาบน้ำเด้อมื้อนี้ได้อาบน้ำเช้าเด้อได้สระผมพุ่นเด้อเนี่ย โอ้ยปกติบ่ได้อาบน้ำเด้ตอนเช้านะแต่ว่ามื้อนี้เดินทางเนาะค่ะเลิกเลิกงานแล้วก็เดินทางก็เลย เอ้ยบ่อาบหัวมาดอกตอนคืนเมื่อวานนี่วะขี้คร้านก็เลยมาอาบตอนเช้าเอา ได้สระผมพร้อม อืมร้อน กินข้าวก่อนออกไปเฮ็ดงานจ้ะ ตอนแรกว่าว่าสิบ่สระผมดอกเพราะว่า เดี๋ยวออกเดี๋ยวออกเดินทางไปเฮ็ดงานออกไปข้างนอกตั้งชั่วโมงหนึ่ง จนกว่าจะถึงที่ทำงานย้านย้านเป็นหวัดนะนะ มันเย็น โอ้ยร้อน ออกมารอรถกันพี่น้องพี่น้อง อากาศลบสี่องศาค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันก็บ่ค่อยหนาวส่ำใดดอก หรือว่าเราเพิ่งย่างออกมาก็บ่รู้คือกัน มื้อนี้เงียบจ้ะ วันเสาร์โรงเรียนหยุดเนาะค่ะเนาะ บ่มีรถบ่มีลาเลย อีนางคิดว่ามื้อนี้นี่รถเมล์รถเมล์จะมาเร็วเพราะว่าโรงเรียนหยุด รถเมล์บ่ต้องจอดรับเด็กน้อยเนาะค่ะ คิดว่านะ แต่ก็ยังบ่มั่นใจดอกค่ะ ฝนบ่ตกบ่มีหิมะบ่มีฝน ลมก็มีอยู่น้อยๆจ้ะมื้อนี้เบิ่งสภาพอากาศแล้วลบสี่องศาอยู่สตามเน็ตนะคะ อยู่บ้านอีนางแล้วก็ท้องฟ้าปลอดโปร่งค่ะพี่น้อง <laughs> ท้องฟ้าปลอดโปร่งว่าซั้นแต่ก็บ่รู้ว่าท้องฟ้าจะปลอดโปร่งแบบนี้ตลอดหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะก็ขอภาวนาให้ท้องฟ้าปลอดโปร่งตลอดแล้วก็ตลอดตลอดตเอ่อ อีนางเว้าติดอ่างตลอดระยะทางที่อีนางกับพ่อใหญ่ขับรถไปเมืองกูนกันเนาะค่ะเนาะขับรถออกจากนี่ก็ประมาณ พ่อใหญ่พ่อใหญ่ขับรถออกจากเนี่ยตอนห้าโมงแล้วก็ไปรับอีนางอยู่ร้านขายของตอนหกโมงเอ้ยอีนางเว้าไปแล้วนี่หว่าเออก็งงกับเจ้าของ <laughs> นั่นแหละค่ะแล้วก็พากันขับรถไปขับรถประมาณสามชั่วโมงครึ่งค่ะแต่ถ้าเกิดว่าถนนมื่นหลายสภาพอากาศบ่ค่อยบ่ค่อยดีนี่ก็จะใช้เวลาถึงสี่ชั่วโมงเลยเนาะค่ะเนาะ โอ้ยบ่บ่พู้นๆๆรถเมล์อีนางมาแล้วเออบ่สายจ้ะมื้อนี้ มื้อนี้รถเมล์บ่สายเนาะค่ะเนาะไปเดินทางไปขึ้นรถไฟกันอีกคือเก่าแหละค่ะพี่น้องคะชีวิตประจำวัน จะได้อ่า อาทิตย์หน้านี้ก็ได้ไปสอบใบขับขี่ใหม่อีกรอบหนึ่งรอบที่สามแล้วก็ได้ไปเรียนขับรถเรียนขับแซงพี่น้องโอ้อีนางนี่ มีความกังวลอยู่เดะค่ะเพราะว่าเรียนขับแซงเนาะ เรียนขับแซงจริงๆเลยขับจริงๆเลยเนาะค่ะเนาะแล้วก็ถนนแบบถนนอ่าอากาศหนาวถนนมันมื่นน่ะพี่น้องถนนมันมีหิมะน้ำแข็งแล้วก็สภาพอากาศมื้อนั้นก็ยังบ่รู้ว่า เป็นแบบใดจั่งซี้นะพี่น้องอีนางนี่เสียวๆเดะพี่น้องค่ะแต่ว่าคันเกิดว่าเราเฉี่ยวเราชนเราก็บ่ได้รับผิดชอบดอกค่ะ อั่นครูฝึกสอนรับผิดชอบเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละ โอ๊ย แต่ก็ต้องเฮ็ดค่ะพี่น้องเอาให้มันแล้วเอาให้มันแล้วภายในสามปีนี่อีนางพยายามเอาให้มันแล้วภายในสามปีนี้เนาะค่ะ เพราะว่าหลังจากสามปีไปพอเราได้วีซาถาวรแล้วเราจะมีปัญหากับผัวหรือว่าผัวจะเตะถิ้มเราก็สามารถอยู่นอร์เวย์ได้ต่อเนาะค่ะเนาะรถเมล์มาแล้วจ้ะไปเดินทางไปเฮ็ดงานกันพี่น้อง คือเก่าเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เดินทางมาฮอดในเมืองแล้วจ้ะพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้เนาะค่ะมื้อนี้หนาวจ้ะพี่น้องค่ะ หนาวมื้อนี้นะเป็นน้ำแข็งโอ้ย บรรยากาศในเมือง ตอนสิบโมงเนาะจ้ะเนาะ หิมะแต่ว่าท้องฟ้าปลอดโปร่งอยู่จ้ะ ท้องฟ้างามอยู่พี่น้องมื้อนี้นะ ขอให้ท้องฟ้าปลอดโปร่งแบบนี้ไปตลอดนะคะเนาะ ไปจนถึงมื้ออื่นเลยเนาะค่ะ ย่างข้ามสะพานนี้ไปแล้วก็ย่างขึ้นห้างตรงขวามือนั่นก็ก็ฮอดแล้วจ้ะ ที่ทำงานนี้นางเนาะค่ะเนาะ น้ำน้ำก็ไหลปกติค่ะ ทางน้ำไหลไหลปกติอยู่พี่น้องค่ะ น้ำมูกไหลแล้วพี่น้องอากาศเย็น แก้มแดงจึงครึ่งเราบ่ต้องปัดแก้มเลย <laughs> บ่ต้องเสียเงินซื้อเครื่องสำอางเลยพี่น้องค่ะตะกี้นี้นั่งย่างผ่านซุปเปอร์มาร์เก็ตมาก็ คิดอยู่เด้ว่าสิเข้าไปซื้อกาแฟเมื่อเช้าบ่ได้กินกาแฟมานั่งหลับมาอยู่เทิงรถไฟ <laughs> กะว่าเออเพราะว่า ขึ้นรถไฟอีนางขึ้นรถไฟจากสถานีบ้าน อีนางมาถึงนี่ก็ประมาณสามสิบห้านาทีเนาะ อีนางตั้งตั้งนาฬิกาปลุกให้มาถึงสถานีโวดเนี่ย ตอนเก้าโมง เก้าโมงสี่สิบห้า แต่ว่าอีนางไปตั้ง ตั้งนาฬิกาปลุกแปดโมงสี่สิบพี่น้อง <laughs> ขึ้นรถไฟเก้าโมงสิบสองกะว่าสินั่งหลับเทิงรถไฟอะนะ ตั้งนาฬิกาปลุกในโทรในโทรศัพท์เอาแต่ไปตั้งแปดโมงสี่สิบห้าพี่น้อง โอ้ยป่วงคักคน พุ่นละจะไปปลุกกับมื้ออื่นพุ่นละพี่น้องค่ะมื้ออื่นตอนแปดโมงสี่สิบ <laughs> ป่วงก็เจ้าของ นี่นางจะข้าม ถนนกัน โอ้ยหนาว บ่ได้เอาถุงมือมาบ่บ่คิดว่ามื้อนี้มันสิหนาวคักอะนะ มือเย็นจ่วยๆอยู่พี่น้องแต่ดีนะที่เอาหมวกมานำ มื้อนี้สระผมมาตอนเช้าเด้มื้อนี้นะ แต่ว่าก็เป่าผมแห้งอยู่ค่ะ แต่แต่ก็บ่กล้าใช้อันเครื่อง เครื่องไดร์ผมความร้อนความร้อนหลายดอกย้านผมเสียพี่น้อง ผมแฮ่งแต่โลนอยู่โลนคักโลนแหน่เอ้าห่ามันนี่ ตกใจเบิด รถไฟ <laughs> รถไฟบีบแตร <laughs> เฮ้ย ไปเข้าเฮ็ดงานกันพี่น้อง ควันออกปากเลย ย่างไปเว้าไปควันออกปากพี่น้องโอ้ยเย็นคักพี่น้องค่ะ เฮ้ย